สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้ก็ มาเที่ยวบ้าน หนูนานะคะ หนูนา หนูนาทีซีนะคะทำกับข้าวให้กินเยอะแยะเลยเราก็จะมากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ
ขนาด ขนาด กินแล้วก็อิ่มแล้วเดี๋ยวจะไม่ฟ้ากันเลย
ให้ให้ เอฟ ซี ดู ดู ทุกคน
การกิน นะ
เห็นแต่มือ
พี่ตามพี่มานั่งเก้าอี้ประจำที่พี่ไปนั่งข้างบนเนี่ย แดง
กินเนี่ยหมด
แต่เอามีดไหม
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยว
พอที่เอาข้าวนี้อันนี้ข้าวแข็งหนู
ช้อนกัน
ข้าวแข็งข้าวอ่อนข้าวแข็งกับข้าวอ่อน
นี่ เราก็จะ
ข้าวข้างล่างก็จะอ่อน
เราก็จะกินให้ เอฟ ซี ดูนะคะ
เอาเหรอ
ใช่แล้ว
ที่ตั้งกล้องเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ลืมไปนะเนี่ย
ตั้งอยู่ตรงนี้
เซิร์นค่ะเซิร์นแสบค่ะ นี่ปลาล่าแก้วบอกแม่บ้านพี่หอมค่ะ นี่น้ำพริกไตปลาลุงพ้นไห่หมื่นเพิ่นร้องเพลงค่ะ ซ้อมร้องเพลง
ไม้นี่เห็นไหม
แตงบักแตงเขากล้องบ่บักแตง
แต่งตัวผม
แตงเข้ากล้องด้วยนะคะ สุดแซ่บค่ะ
กระถิ่นน่ารักไอ้นี่น่ารัก
<laughs> ซื้อมาจาก
จุเหมือนกันเนาะ
ซื้อจากมาเลเซียค่ะ
จากมาเลเซียก็จุเหมือนกันเนาะ
หนูส่งมานี่เลย
เพราะว่า
ไม่ได้ส่งแต่หม้ออันนั้นมา
เพราะว่าเล็กนะคะ
มันมีหม้ออันน่ารักอีกอันนึงหม้อทำกับข้าวน่ารักน่ารัก น่ารักมากๆเลยหม้อทำกับข้าว เป็นไงกินได้บ่ กับข้าวกับปลาหนูพอกินได้บ่
กินได้
ร้อน
ถ้าพี่พี่ไม่มาหนูไม่ทำกินเลยได้เนี่ย
ถ้าถึงว่าง
เดี๋ยวหนูก็มั่งหนูก็เก็บตัว
เลยซื้อปลาทูไอ้ หิ้วมาเลยทีแรกจะทอดที่บ้านไม่ทอดดีกว่า
เออ เก็บตัวเลยหนู
เต้นนี่เขานั่งอยู่ใช่ไหม
อยู่บ้าน นั่งอยู่ เราจะคุย
กินหน่อยเดียวพี่อิ่มแล้ว
แอนแอน นำทีมโดยพี่ยาย่าและพี่ลูกตานะคะ
เป็นหน่อไม้
กิน
พี่ย่าเห็นหน่อไม้
ข้าวกันค่ะ
จิ้มน้ำพริกนะคะ
นี่นะคะ
พี่ตาสาวสุพรรณ
หน่อไม้ค่ะ อร่อยอร่อย
ข้าวของเรา น้ำพริกไตปลาคนให้มา
เอ้าแล้วยายอุ่นก็นอนบ้านหลังไหน
พี่อุดป้าอุดยายคุณยายนอนบ้านหลังนี้ค่ะ
อ๋อ เหรอ
ลองกิน
พี่อยากไปกราบพระที่ทนายนินิทัศน์ให้ไหม อยู่บนบ้านยาย
น่ะ
วันนี้บรรพระไปกราบได้
บ้านบ้านยาย
อืมสวยมากเลย
ยาย
อ๋อพระเอ่อวันนั้นทนายนิทัศน์ที่มา
บ้านยายอุ่นเหรอ
อืม
มาแจกเงินน่ะนะ
ทนายนิทัศน์ให้
สองทัศน์อ่ะสองพันอ่ะ
ทนายนิทัศน์ให้พระมาองค์หนึ่ง
เอาเหรอ
ให้ลุงพลนั่นแหละ ให้ชาวบ้านกกอกนั่นแหละ เดี๋ยวว่าตอนนั้นเรื่องมันร้อนอยู่
ใช่
แกก็เลยมาฝากไว้บ้านคุณยาย
อ๋อ
รอให้เรื่องเย็นก่อน
ก็ค่อยไป
ถึงจะเอาไป ก็ให้ชาวบ้านกกอก หาที่ไว้
ถ้าบ้านอยู่มีคนมาเดินลงบันไดเห็นไหม
<laughs> นี่เสียงหมูเสียงแมว จะจะให้ไปไว้ที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละลานศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ แต่คงหาที่ไว้ต่างหากก็ดูความเหมาะสม ว่า
พระอะไรเป็นพระอะไร
สมกับโอกาสอุ้ยสวย
เหรอ
ฐาน ฐานเป็นไม้แกะสลักเป็นพญานาค หนักด้วย
แสดงทนายนิทัศน์นี่ก็ สายพญานาคเหมือนกัน
อือฮึ ฝากไว้บ้านคุณยายวันนี้วันพระไปขอคุณยายไหว้ก็ได้
แค่แค่นี้ก่อนนะคะเอฟ
อยากไหว้
ซี
<laughs>
อะไร
ได้เป็นคลิปใช่ไหม
ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยปลาทูอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมก็ถูกแหละ
กุนเชียงก็อร่อย
มันใหม่
ฝีมือหนูนา
อืม กินร้อนๆเนาะ
หนูนาหนูนา
ถ้าพวกพี่ไม่มาหนูไม่ทำเด้ พี่ต่ออยู่หนูค่อยทำหนูคนเดียวหนูไม่ทำ